สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้แม่เปิ้ลและ
น้ำถิงถิง
เราจะมาทำเลยคะ
น้ำชามะนาวสูตร2 ลิตรกันค่ะ
สูตร 2 ลิตรนะคะ เริ่มต้นเรามีกระทะของเราแล้วถูกไหมคะลูกกระทะต้มน้ำร้อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ
ยายมาแล้วยายมาแล้ว
ถิงจับกับแม่นะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเทลงไปนะคะ เบาๆค่ะ
แล้วเราให้น้ำเดือดก่อนนะคะพี่ๆแป๊บนึงค่ะ ว้าวดูสิ วันนี้เราจะใช้ชาตามือ 13 ช้อนโต๊ะนะคะพี่ๆ วันนี้เราจะใช้มะนาวผง 6 ช้อนโต๊ะเพื่อประหยัดต้นทุนนะคะพี่ๆ เราจะใช้น้ำตาลทราย 30 ช้อนโต๊ะเพื่อความหวานอร่อยนะคะพี่ๆ รอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะพี่ๆ
พี่ๆคะตอนนี้พี่ๆคะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะปุดปุดปุดเลย
หวดหวด
แล้วเราก็น้ำเดือดแรงมาก
ว้าย
นี่
ควันออกชุยๆเลยค่ะ
ควันออกฉุยๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาชาแดงลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราเตรียมไว้น้องถิงค่อยๆเทลงไปนะลูก
แก่มากินเนาะ
ค่ะ โอเค แล้วเราก็จะคนต่อเนื่องเรื่อยๆ3 นาทีกับน้ำเดือดเลยนะคะ คนกี่นาทีคะพี่ถิง3 นาทียกนิ้วให้พี่ๆดูด้วย3 นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆ3 นาทีแม่เปิ้ลจับเวลานะคะ เอ๊ะเมื่อกี้แม่ดูเวลาครบ3 นาทีแล้วนะ ต่อไปเราจะทำอะไรคะ
ครบ3 นาทีแล้ว
ต่อไปเราจะทำอะไร
กรองค่ะ
เราจะกรองนะคะ
ให้แม่เปิ้ลกรอง
เดี๋ยว เราปิด หม้อไฟเราก่อนนะคะ เราปิดหม้อไฟเราเสร็จเราจะกรองนะคะพี่ๆค่ะ จะร้อนนะต้องระวังนะคะ เดี๋ยวออกก่อนน้องถิงจะกรองไม่ได้น้องถิงตัวเล็กเดี๋ยวแม่เปิ้ลกรองให้ดูนะคะ กรองง่ายๆเลยนะคะทุกคน
แม่เปิ้ลระวัง
น้องถิงร้อนนะมือออกนะคะ
ว้าว
ยับยับ
ระวังหกเลยแม่เปิ้ลทำหกแล้ว โอเค
บ่ แม่เขาป้าก็ยังหลายเลย
มาค่ะพอเรายกเสร็จเราก็จะ ต่อไปเราจะชงน้ำชากันนะคะ มาเดี๋ยวแม่เอามาวางตรงนี้นะคะ
แม่เปิ้ลไม่บีบ
ไม่บีบเพราะว่ามันจะทำให้น้ำฝาดกว่าเดิมค่ะ มันจะไม่อร่อยค่ะ อันนี้เราจะไม่บีบนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ
หมดเลยเหรอ
ไปนี่นะ
ใส่หมดเลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะพี่ถิงค่ะ
ตกเลยอะ
ถูกต้องแล้วเอ้า
พอเราน้ำตาลลงไปแล้ว ต่อไปเราจะใส่ผงมะนาวค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะพี่ถิงคะ โอเค แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ พี่ถิงลองคนให้เข้ากันลูก เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ เราจะมือนี้จับหูก่อนนะคะ แล้วเราจะค่อยๆคนให้น้ำตาลละลาย กับผงมะนาว พี่ถิงช่วยแม่คนหน่อยค่ะ
นี่คือน้ำชามะนาวนะคะพี่ๆ
ออกมาแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชม
คุณค่ะ
มาก <laughs>